มองไปในทิศทางเดียวกันผู้ชายคนนี้มันค่อนข้างที่จะครบ มีมิติ
ให้โฉมพูดไหมประโยคนี้
รอให้พูดไม่พูดสักที
เครียดอยู่นะคะ ตอนนี้บอกเลยว่าเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซจะทำให้ทุกๆคนยิ้มค่ะ มีแต่เสียงหัวเราะยังไงฝากติดตามเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซด้วยนะคะ
แล้วเจอกันค่ะ
เจอกันครับ